เฮ้ย กูงงนะ มึงลอยได้ เนี่ย เฮ้ย โอ้โห กูอยู่ไม่ได้แล้ว เก่งกว่ากูอีก โอ้โห สุดว่ะ แม่งลอยได้ มันบินได้ทุกคน ชิแม่งโหดจัดอะซอมบี้ตัวเนี้ย ดูดิ โหดเหรอมึง โหดเหรอมึง ก็โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีชาว GTA SAN ทุกคนทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับช่อง BMK Channel นะครับแล้วสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำเซิร์ฟ GTA SAN Online บนมือถือแล้วก็ พี ซี นะครับคนสามารถเล่นได้ทุกเวอร์ชันทุก Android เลยนะครับทุกคนก็นะครับเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับก็ชื่อเซิร์ฟว่าจวยเขมรนะครับผม City Town นะครับอ่านะครับผมก็โอเคนะครับสำหรับเด็กใหม่ต้องทำอย่างไรบ้างนะครับอ่าให้ทุกคนนะครับมารับของเด็กใหม่ตรงนี้นะครับผมกดอินรับเลยนะครับของจะได้นะครับก็จะเป็น แปดพัน coin โอ้โหเท่ากับ แปดพัน บาทเลยทุกคนแบบเติม coin นะคือให้ฟรีๆเลยเงินเขียว ห้าหมื่น นะครับพิซซ่า ห้าสิบน้ำปลาห้าสิบ มือถือ หนึ่งเครื่องหมัดสายฟ้านะครับหนึ่งชิ้นกระชาปองนะครับสิบลูกก็เป็นกระชาปองรถเองแล้วก็จะมีดาบมรกตหนึ่งชิ้นอ่าแล้วก็ดาบหัวใจนะครับอ่าแล้วก็กระโดดร่มนะครับหนึ่งชิ้นนะครับผมโอ้ยแจกโคตรเยอะนะครับเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับไม่เล่นไม่ได้แล้วนะครับผมเราจะเข้าไปที่กระเป๋าดูนะครับผมนี่นะครับของที่เขาให้มาให้จริงนะครับทุกคนนะนี่อันนี้ก็จะเป็นร่มนะครับเอาไว้โดดเลยเพราะมันต้องโดดไงเพราะว่าจุดเกิดอยู่ที่สูงนะครับทุกคนอย่าลืมนะครับต้องใช้ร่มโดดลงไปด้านล่างนะเออนะครับอันนี้ก็จะเป็นกระชาปองนะครับผมอ่าเป็นกระชาปองสุ่มรถนะครับทุกคนตรงนี้เราจะได้รุ่นอะไรอ่าเราได้รถมาหนึ่งคันแล้วนะครับท่านผู้ชมนะครับเข้ากระเป๋าวิธีนะครับอันนี้ก็จะเป็นพวกอ่าหมัดไฟนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นดาบหัวใจนะนี่นะครับดาบหัวใจนี่ทุกคนดูดิโคตรเท่ถือว่าแรงนะดาบหัวใจนะครับถ้าเราไม่ชอบดาบหัวใจก็มีดาบมรกตด้วยนะครับผมนะครับเราจะออกไปก่อนนี่นะครับผมดาบหัวใจกับดาบมรกตนะใช้คู่กันเลยเออถ้าไม่ใช้คู่กันก็ได้ผมว่ามันน่าจะแรงนะเออนี่ก็จะเป็นโทรศัพท์มือถือนะครับประมาณนี้เลยนะครับผมนี่ก็จะเป็นเอ่ออะไรเนี่ยมาสายฟ้าเออนะครับใส่อีกทีก็ได้นะครับนี่นะครับแหมโคตรเฟี้ยวนะครับอันนี้ก็จะเป็นที่ ร่มนะครับเอาไว้โดดตึกนะ แต่ผมไม่รู้นะเวลาโดดร่มเนี่ยเราจะลงจากตึกยังไงเออหรือว่าใครจะลงด้านล่างก็ได้นะ อันนี้ก็จะเป็นที่ craft นะครับ craft บัตรแก๊งนะครับผมก็ใช้นี่ตามนี้เลย ห้าพัน coin นะครับเราให้มา แปดพัน coin ก็คือสามารถสร้างแก๊งได้เลยนะครับท่านผู้ชมโอ้โหโคตรดีอ่ะทุกคน นะครับอ่ะเดี๋ยวเราจะเดินเฮ้ยเราจะกระโดดลงตึกนะท่านผู้ชมนะ โอ้โห ขากูสั่นว่ะ เออโอ้โห มันกลางยังไงวะ ทุกคนอ่ะเออเป็นเซิร์ฟแรกเลยทุกคนที่ผมแบบรีวิวอะนะเป็นเซิร์ฟแรกเลยครับที่แบบจุดเกิดอยู่ด้านบนด่านฟ้าแล้วก็เราจะต้องโดดร่มไปด้านล่างนะครับปกติแบบจุดเกิดจะอยู่ด้านล่างนะมีเซิร์ฟมีเซิร์ฟเดียวนะครับที่แบบโดดร่มเออมันท้าทายดีนะเซิร์ฟเวอร์นี้อ่ะลองดูแล้วกันครับไอ เออโดดยังไงวะ กลางไงอะ เอา เอ้ยกลางแล้วทุกคน คลิกคลิกเอาเออกลางละอ่าเดี๋ยวดิเขาเฟี้ยวอ่ะโอ้โหเท่อะเดี๋ยวดิ เออ อย่างเฟี้ยวอ่ะทุกคน เฮ้ยได้ทุกคนทับคาเอาเสกรถได้เลยเออโคตรดีอ่ะ อ่ะทับคานะครับท่านผู้ชม สามารถเสกรถได้เลยเออคิดว่าจะต้องเบิกรถนะ โอ้โห ดูดิ ก็สามารถขับรถเล่นไปทำงานได้เลยนะท่านผู้ชมนะ อ่า ถือว่าค่อนข้างดีนะเซิร์ฟเวอร์นี้ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูนี้สักหน่อยละกันนะ จากว่าที่เราได้ แปดพัน coin มาเราได้อะไรบ้าง เข้ามาที่ขอ donate นะครับ ก็สามารถซื้อสุ่มรถได้ boom box นะครับถ้าจับมือนะครับอาวุธ รถ donate นะครับผม ติดต่อแอดมินอันนี้นะแต่ว่า วี ไอ พี เราซื้อไปก็ได้นะ วี ไอ พี สามมาเลย โอเคกลับมาแล้วครับท่านผู้ชมครับตอนนี้เราก็อยู่ที่จุดฟาร์มซอมบี้นะ ทุกคนจะสังเกตว่าซอมบี้มันจะเดินอยู่ตรงนี้นะครับท่านผู้ชม ก็เดี๋ยวเรามาฟาร์มกันนะครับงานเรายังไม่ต้องไปทำนะทุกคนนะเรามาฟาร์มซอมบี้ก่อนนะครับซอมบี้จะวิ่งมาหาเราแล้วท่านผู้ชมนะโอ้โห ซอมบี้หรืออะไรก็ไม่รู้นะครับผม มันน่าจะโดนแบบติด ติดเชื้อจากซอมบี้นะผู้หญิงคนนี้เดี๋ยวจัดการเท่าไหร่แล้วกันโอ้โห อืมอืมนี่นี่ เอ้าทำไมเราใช้หมัดวะแสดงว่าไฟมันยังใช้ไม่ได้นี่โอ้ขนาดหมัด แรงแรงแรงซอมบี้เหรอซอมบี้เหรอซอมบี้นี่ เรียบร้อยแล้วนะครับผมมานะครับ เราได้ของมาแล้วครับเราตอนนี้เราได้เนื้อซอมบี้มาแล้วเออ อาจจะต้องใช้ดาบซะหน่อยแล้วกันดาบหัวใจ เมื่อกี้มันไม่ติดนะเออใช้ดาบหัวใจละ มา เราไปหาต่อนะครับท่านผู้ชมไป โอ้ เฮ้ยเฮ้ย อะไรนะ เฮ้ย ไอ้เฮียซอมบี้บินได้ แม่งวิ่งบนน้ำเฮ้ย เกินไปแล้วเฮ้ย เออมันลอยได้ว่ะ เฮ้ย กูงงนะ มึงลอยได้ เนี่ยเฮ้ย โอ้โหกูอยู่ไม่ได้แล้ว เก่งกว่ากูอีก โอ้โห สุดว่ะแม่งลอยได้ มันบินได้ทุกคน แม่งโหดจัดอะซอมบี้ตัวเนี้ย ดูดิ โหดเหรอมึงโหดเหรอมึงโหดเหรอโหดเหรอหุ้ยซอมบี้ตัวนี้มันโหดจริง โหดเหรอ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 มึงโหดเหรอมึงโหดเหรอโหดเหรอโหดเหรอ เรียบร้อยนี่เนื้อซอมบี้ไปแล้วท่านผู้ชมนี่ ดูนะเนื้อซอมบี้คืออยู่วันนี้นะ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับจุดฟาร์มซอมบี้ก็มาฟาร์มมาด้วยนะครับท่านผู้ชมนี้นะครับผมก็จะเป็นเลเบลนะครับสามารถเอา มาซ้อมอาวุธได้นะครับท่านผู้ชมนะ นี่นะครับผม นี่ครับสามารถซ้อมอาวุธได้นะครับ ไม่มีโอกาสได้สู้ไม่มีมันไม่มีเลยมันไม่มีจบ จบ เรียบร้อยโอ้โห อืม ไม่ได้ตึงหรอกนะน้องๆ แต่หน้ามันดึงเอง จบ โอ้โห รู้กันอยู่ ก็ประมาณนี้นะครับสามารถมาเล่นได้ที่รีวิวนี้นะครับท่านผู้ชมนะเอาละครับผมสำหรับงานอาชีพนี้นะครับก็จะเป็นงานอาชีพเก็บส้มนะครับทุกคน ก็กด N เก็บได้เลยนะครับ อ่า นะครับ ทำง่ายนะครับสำหรับเซิร์ฟเวอร์นี้ ฟาร์มไม่ยากนะครับ วันนี้นะครับตอนนี้เราก็ได้ส้มมาแล้วนะครับหนึ่งลูกนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับ ครับจากที่เราได้เหรียญมานะครับผมเราก็สามารถที่จะมาแลกเหรียญ เอ เอฟ เค ได้ตรงนี้เลยนะครับผมมันจะมีดาบลูกศรนะครับใช้สิบ เหรียญนะครับผมจาก เอ เอฟ เค นะแล้วก็ ชุดนินจาชุดดำนะครับผมก็เป็นแบบ พวกแฟชั่นแล้วก็พวกดาบนะครับพวกอาวุธนะครับผมก็สามารถเอาพวกนี้มาแลกได้นะครับอย่างเช่นเราไปฟาร์มซอมบี้มาใช่ไหมเราสามารถเอาเนื้อเนี่ยนะครับแลกได้นะครับผมแลกชุดชุดแบกศพนะครับผมเนี่ยครับ เนื้อนะครับประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเนื้อซอมบี้นะครับผมสามารถเอามาทำได้เอ้ยเอามาแลกได้นะครับที่เราไปฟาร์มมานะ นี่นะครับประมาณนี้เลยนะครับผม โอเคนะครับผมสำหรับจุดนี้นะครับก็จะเป็นจุดจกปูนนะครับให้ทุกคนเดินมาตรงนี้นะครับผมแล้วก็สามารถจกได้เลยนะครับแต่ว่าต้องรอตลอนะครับออนหนึ่งคนนะครับผม สามารถจะจกได้นะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับสัตว์จกปูนไม่ควรพลาดนะครับผมโอเคนะครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนกดติดตามกันด้วยนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่อง บี เอ็ม เค นะครับผมใครนะครับที่อยากจะติดต่องานก็สามารถมาติดต่องานได้ที่นี่เลยนะครับผมสำหรับขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับทุกคนบ๊ายบายปูนปูน
Getting live. Getting live.